สวัสดีครับ พอดีวันนี้นะครับได้มีโอกาสไปลอง Gimbal Stabilizer ของ Feiyu Tech มา ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น SmartStab ก็คือจะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย ใส่เข้าไปในอุปกรณ์เพื่อ ทำการ Stabilizer นะครับ ผลที่ได้เนี่ยมันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีความนิ่ง ซึ่งเหมาะมากๆกับช่วงนี้นะครับที่ฮิตมากๆกับการ live หรือถ่ายทอดสดจากมือถือ ลองนึกว่าเดินไปถ่าย live ไปก็จะ เป็น live จาก Facebook ลง YouTube อะไรเนี่ยก็จะทำให้ภาพที่ได้ มีความนุ่มนวลขึ้น คลิปเนี่ยก็ดูน่าสนใจมากขึ้น เพราะว่ากล้องมันไม่สั่นไหว ตัวนี้จะเป็นแบบ 2 แกน แต่ไม่ได้มาพร้อมกับไม้จับนะครับ ต้องซื้อแยกต่างหาก ตอนลองเนี่ยผมก็ใช้ iPhone 6 เนี่ยเสียบเข้าไป ในคลิปที่ได้เนี่ยจะเป็นคลิป จากการถ่ายสดเลยก็คือ เพิ่งลองใช้เป็นครั้งแรกๆ คลิปที่ได้นี่ผมว่ามันก็นุ่มดีนะครับ ลองดูการ ทำการ stabilizer ของมันดีครับ เราแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันก็โทรศัพท์ก็จะขนานกับพื้นตลอดเวลา คือจริงๆมันจะสามารถปรับเป็นมุมเงยมุมก้มได้อีก ทำให้เราสามารถค่อยๆภาพที่ได้เนี่ยมันจะค่อยๆเงยขึ้นแล้วก็ค่อยๆก้มลง ผมคิดว่าไอ้ ภาพแบบนี้ถ้าเราเอาไปใส่ในตัว live ของ YouTube กับ Facebook เนี่ย ภาพที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นแบบเดินชมงานอะไรเงี้ยมันจะสวยมากนะครับ เพราะว่าเราก็สามารถใช้โทรศัพท์เนี่ย ต่อเน็ตถ่ายทอดสดออกไปได้เลย สามารถเดินไปมุมนั้นมุมนี้ได้ คือปกติถ้าเดินไปเนี่ยมันจะมี step ของการเดิน คือคนที่จะถ่ายนิ่งเนี่ยมันต้องฝึก ต้องมีการเกร็งมือนี้ ถ้าใช้ตัวนี้ช่วยเนี่ย ทีมงานคนไหนก็ได้ ให้เขาถ่ายให้ก็ได้ จะทำให้ทำได้คลิปที่ดีขึ้น แล้วสวยมากขึ้น ผมว่าเหมาะกับการทำพวก live ต่างๆครับ หรือจะซื้อมาถ่ายเล่นเอง ถ่ายรับปริญญา ถ่าย คลิปเล่นเองที่บ้านก็โอเคนะ อันนี้ผมก็ไปทดสอบที่ร้าน Geek Shop นะครับ อยู่ที่ Fortune ก็คือจะไปซื้ออย่างอื่นแหละ แต่ว่าก็ได้ลองอันนี้ไปด้วยก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมหรือจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ